สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้เจอกันนานเลย คิดถึงกันไหมเอ่ย ขอโทษนะคะ ไม่ได้ลงคลิปนานมาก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 ก็อยากจะบอกอะไรกับหลายๆคนเนาะว่าน้องแพงเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะคะ เนื่องจากไม่รู้จะอัดอะไรกับไม่ค่อยแบบไม่ค่อยรู้ว่าแบบจะทำอะไรดีนะคะ แต่ว่าก็เราจะมาแต่วันนี้นะคะเราจะมาอัดคลิปกันแล้วนะคะ เป็นแบบ Adopt Me ของเรานั่นเอง เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราต้นกำเนิดของช่องเราก็แทบว่าจะว่าได้เลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน Adopt Me มีอัปเดตใหม่ค่ะ ถึงมันจะอัปเดตแค่นิดเดียวแต่คือก็อัปเดตนะคะ ก็จะเป็นอัปเดตวันอีสเตอร์ อัปเดตวันอีสเตอร์นะคะ อันนี้เป็น Egg Plus นะคะ Egg Plus เขาเรียกว่า Egg เอ่อ อะไรไม่รู้นะคะ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะที่บางคำก็อาจจะอ่านไม่ค่อยออกหน่อย เพราะว่าปิดเทอมอยู่น้องแพงก็เริ่มจำจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ก็จะมีน้องแกะ แกะ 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 น่าแกะหรือแพะเนี่ยแหละค่ะ มาขายนะคะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ Robux น้องแพงก็ยังไม่ได้ซื้อเลยนะ โอเค นี่นะคะ ก็จะมีพวกของตกแต่งสัตว์มาใหม่นะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะ ก็จะมีแบบบางอันก็ทดลองใส่ให้ดูนะคะ มีกิฟต์ด้วยน่ารักมากเลยทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมเอ่ย นี่ นี่ติดที่หัว นี่ อ่ะ แล้วฝั่งนี้ก็จะมีที่คาดผมหรืออะไรเหมือนวงแหวนเลยอ่ะ มันเล็กดัด <laughs> มา เดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้อันที่หนึ่งนะคะเป็น Chick Backpack นะคะ ก็จะเป็นกระเป๋ารูปไก่นั่นเองรูปไก่นะคะ สองร้อยห้าสิบ ไข่นะคะ ใช้เป็นไข่อันนี้นะ ไข่อันนี้เติมไม่ได้นะคะ ต้องเก็บเอาเองนะ อันนี้ก็จะเป็น egg เป็นเหมือนแว่นตาไข่นะคะ แว่นตานี้ สี่ร้อย egg อันนี้เป็น Chick Hat นะคะ ก็จะเป็นนะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะตัวอย่างเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะไปนั่งอยู่บนหัวของสัตว์ของเรานั่นเอง ต่อไปนะคะ อันนี้น้องแพงยังไม่มีเลย เก็บ เก็บคือเก็บเอกได้แล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อสักที เพราะว่ามัวแต่ไปซื้ออื่นอยู่นะคะ ก็ไม่รู้ทำไมเนาะ อ่าอันนี้หกร้อยเอกนะคะ เป็นที่คาดผมนะคะ บันนี่ บันนี่เป็นหูกระต่ายนะคะ ที่เขาเขียนแปะเนี่ยนี้น้องแพงแปลงน้องแพงแปลเองนะคะ ขอโทษด้วยนะคะที่พูดผิดเยอะเพราะว่าไม่ได้อัดคลิปนานความแบบความถนัดในการอัดคลิปก็เลยจางหายไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น egg บาร์เลต เลตลที่เลเทอร์อะไรนั่นแหละค่ะ ขออภัยด้วยนะคะหนึ่งเป็นกิฟต์นะคะหนึ่งร้อย egg นะคะ ทุกคน ถ้าน้องแพงพูดผิดตรงไหนก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะ เพราะว่า อุ๊ย เพราะว่าไม่ได้อัดคลิปนะ ทุกคนตัวนี้น่ารักมาก อุ๊ย เดี๋ยวขอลองลองลองแลกดูสิ เพื่อได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง ลองแลก อ้าว ไม่แลกไม่ได้ เอ่อ pink skateboard เขาต้องการ pink skateboard นะคะ สเก็ตบอร์ดสีชมพู โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาสอนทุกคนหาไข่กันนะคะ ตอนแรกตอนน้องแพงยังไม่ได้เริ่มหาไข่เองนะคะ น้องแพงก็คิดว่าไข่มันไปอยู่ตรงไหนเอ่ย แล้วพอพาเพื่อนพามาแบบ พามาหาก็อืมพอรู้แล้วนะคะ มา เอ้ย เขารับเทรดแล้ว อืมน้องแพงขอยังไม่แลกก่อนนะคะ จะอัดคลิป นี่นะคะทุกคน จุดแรกเดินออกมาจากหมู่บ้านของเราก็เจอเลย นี่ไข่อันที่หนึ่งค่ะ เก็บไปเลย แล้วน้องแพง มาเก็บตอนกลางคืนด้วยสิ มา แล้วก็มีที่สนามเด็กเล่นนะคะ อึ๊บ อ่ะ เก็บไปเลย นี่ตรงนี้อีกทุกคน ที่สนามเด็กเล่นมีถึงสามอันเลยนะคะ นี่ตรงนี้แล้วก็ อยู่ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ กระโดดลงมาค่ะ ก็เจออีกอันนึงเลย เดี๋ยวเราต้องหาไปเรื่อยๆนะคะ ก็อีกที่หนึ่งนะคะ มันจะต้องใช้ที่กระโดด หรือว่าไม่ก็เป็น โพเพลเลอร์นะคะ น้องแพงเรียกผิดขออภัยนะคะ โพเพลเลอร์ หรือไม่ก็ที่กระโดด อ้าว แล้วเอาอะไรออกมาเนี่ย กดผิด กดผิดนะ น้องแพงขอใช้เป็น โพเพลเลอร์นะคะ เพราะว่าถ้าใช้เป็นอย่างเช่นเป็นแบบเนี้ย เป็นที่อ่าอย่างเงี้ยนะคะ เป็นบอลลูน มันก็จะแบบลอยได้ไม่สูงนะคะ นี่ทุกคนมันอยู่ที่ร้านขายเปเด็กนะคะ เปเด็กเปสัตว์อะไรอย่างงี้นะ นี่ข้างบนค่ะ มาเอาได้นะ ประตูอันนี้เขาทำไว้เฉยๆนะคะ ทุกคน เข้าไปไม่ได้ ก็เดี๋ยวเราไปหากันต่อเลยนะคะ มีเสียงแทรกขออภัยนะคะ เช่นรถสิบล้อ รถพ่วง รถอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องแพงอัดตอนเย็นแล้ว มันก็จะมีเสียงรถแทรกเข้ามานะคะ อ่ะ มีน้ำมาที่น้ำตกนะคะ ก็เจออันแรกเลย อ่ะ นี่ทุกคนตรงกลางบ่อก็มีอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวรอบนี้เราจะลอยไป ลอยไปเลย นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ทุกคนอยู่ที่ใกล้ๆน้ำตกนะ มาเก็บกันได้เลย อยู่ข้างบน ส่วนข้างบนนี้น่าจะไม่มีแล้วนะคะ น้องแพงเคยขึ้นไปดูแล้วนะคะ อ่ะ ลงมาตรงหลังคานะคะ อ้าว โอเค เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปเองก็ได้ อืม ลอยขึ้นไปดีกว่า อ้าว ทุกคนเช้าแล้วเราต้องเก็บใหม่ แง่ โอเค อันนี้ป้ายที่มันขึ้นมานะคะ เขาบอกว่า egg hunt starts now there are egg hidden all over the island happy egg hunt นะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ ไข่มาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ แปลประมาณนี้ก่อนนะคะ ก็แบบให้ไปเก็บไปไปอะไรกันได้เลยนะ อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินต่อมาเลยนะคะ เดินต่อมา ก็จะเจอกับตรงแถวๆตรงนี้ก็จะมีสองอันนะคะ มองไปแอบเห็นอันหนึ่งนะคะ นู่นตรงนู้น อ่า เก็บเลยทุกคน อ่า แล้วก็จะบอกนะคะว่า แต่ละไข่มันก็จะสุ่มแต่ละครั้งก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นบางไข่อาจได้แค่สิบ สิบ สิบไข่ สิบเอกนะคะ แต่บางไข่ก็อาจได้ถึงสามสิบเอกเลยนะ นี่ เก็บ แล้วก็บนนี้ค่ะทุกคน อ่า เดี๋ยวรับตังก่อนนะ บนดูทุกคนเห็นไหม ใครเห็นบ้าง ถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวน้องแพงจะพาไปเอง นี่ค่ะทุกคน นี่ตรงนี้ อ่ะ ลงไปก่อน ตึ๊ด อ่า ทุกคนมันอยู่บนสะพานสีแดงของเรานะคะ อ่า ไป ไปต่อเลย อ่า แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เหมือนเป็นที่เอาไว้แบบจับปลาอะไรหาปลาอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าแบบนี้มันจับปลาไม่ได้นะ อ่า อ่า เก็บไปแล้ว เก็บไปแล้วนะคะ ได้ยี่สิบสี่ไข่นะคะ ได้ยี่สิบสี่เอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดติด ติดทุกคน แล้วก็จะมีที่แคมปิ้งอีกนะคะ อ่ะ โอเค ลอยข้ามกิ่งไม้นะคะ อันนี้สมจริงมากๆเลยนะคะ น้องแพรเพิ่งมาแบบจินตนาการดูนะคะ ทุกคนกิ่งไม้นะคะ มันเหมือนจริงมากก็เหมือนแบบเวลาลมพัดพายุมาหนักนะคะ ก็จะแบบต้นไม้ล้มกิ่งล้มอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ค่อนข้างเหมือนจริงเลยนะ ถ้าคลิปนี้บางทีแบบพูดเสียงดังเสียงเบาแบบไม่เท่ากันก็ขออภัยนะคะ เพราะดีว่า ก็ตอนนี้ก็เจ็บคอแล้วก็หิวน้ำพอสมควร แต่ก็มาอัดคลิปให้ทุกๆคนดูก่อน เพราะว่าไม่ได้เจอกันหนึ่งสัปดาห์จะสองสัปดาห์แล้วเนี่ย สองสัปดาห์ได้แล้วมั้ง ทุกคนเดินต่อ เดินต่อไปเลยนะคะ เดิน เอ๊ะ มันใช่ทางนี้หรือเปล่า เออ เออ น่าจะใช่ น่าจะใช่ แล้วก็จะมีที่ร้านของเล่นด้วยนะคะ มีที่ร้านของเล่น ร้านของเล่นนะคะ อ่า ตอนนี้น้องแพงมีสองร้อยเก้าสิบเอกแล้ว นี่ทุกคนบินขึ้นมาตรงนี้นะคะ นี่นี่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ได้ที่สองเอกนะคะ อุ้ยตรงนั้นอีกทุกคนตรงนี้ ถ้าทุกคนมีตรงใต้สะพานอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บตรงนี้แล้วก็ไปเก็บใต้สะพานนะคะ ไข่อันนี้นะคะมันจะมาต่อมาเรื่อยๆเลยนะคะ แบบทยอยทยอยมาเลยนะคะ แบบมาทุกๆวันเลยนะคะ ทุกๆวันในเกมนะ ทุกๆวันในเกม อ่ะเดี๋ยวกระโดดขึ้นไปก่อน อ่ะตรงนี้นะคะเราเก็บไปแล้วเนี่ยเห็นไหมเช้ามาวันใหม่มามันก็มีอีกค่ะ ก็มาเก็บได้เลยนะคะ สามารถฟาร์มได้ อ่ะทุกคนมีตรงนี้ด้วยข้างบนปึ๊บไปเก็บเลย ตอนนี้มีสามร้อยสี่สิบเอกแล้วนี่ทุกคนสนามเด็กเล่นที่เราเก็บไปเมื่อกี้มันก็มาใหม่นะคะ แต่น้องแพงขออนุญาตพาทุกคนไปเก็บที่อื่นบ้างนะคะ นี่ทุกคนตรงนี้ลอยข้ามฝั่งมานะคะ หรือจะว่ายน้ำมาก็ได้ นี่คนนี้เขาก็น่าจะฟาร์มเหมือนกันนะ หรือว่าเขามาเก็บเฉยๆก็ไม่รู้นะเก็บไปเลย เก็บไปเลย ไม่รู้ตอนนี้คลิปจะนานหรือเปล่านะคะ ถ้านานเกินไปก็อาจจะไม่ได้ลงในคลิปนี้ นี่ทุกคนไข่ตรงด้านหน้า เนอร์เซอรี่ แบบ Ocean Egg นะคะ แบบที่มาใหม่ก็จะเป็น Ocean Egg นะคะ Ocean Egg อ่ะนี่ตรงนี้ด้านหลัง แล้วก็ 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 แล้วก็มีตรงนี้อีกนะคะทุกคน นี่อ่าหมดแล้ว แล้วก็ข้างบนค่ะ แหลกนิดนึงนะคะ เพราะว่าอัดคลิปอยู่มันก็จะอาจจะแหลกๆนะคะ อ่านี่ทุกคนด้านบนนี่ แล้วก็อันนี้ที่ยังไม่ได้พามาดูตรงสะพานตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ หลายๆคนอาจจะเห็นนะคะ แบบเดินตรงมาจะทางไปน้ำพุหรือน้ำตกอ่ะ อ่าเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเจอนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องแพงด้วยนะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะที่รับชม